ดวงแรนดอมนะคะ มาอัปเดตพลังงานความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่า ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ในเดือนต่อไปเนี่ยนะคะ เขาจะ เป็นยังไงกับคุณ ไปดูตัวคุณก่อน ตัวคุณอะเป็น Queen of Cup นะคะ Queen of Cup ก็คือเป็นคนที่ ดูดีมากๆ รักตัวเองมากๆ แล้วก็มีผู้คนรายล้อมเยอะ แต่ตัวคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ ติดในเรื่องราวว่าเรตติ้งคนชอบเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณค่อนข้างที่จะรักอิสระมากๆ รักสันโดษซะด้วยซ้ำ มีความสุขกับตัวเองได้หลายอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งหาใครอะไรแบบนั้น แต่เป็นคนที่ เนี่ยมันมีในเรื่องราวของ8ดาบเนี่ย ในเรื่องของ ความผิดหวังความเสียใจเมื่อในอดีตมา มันเลยทำให้ตัวคุณอะมีบทเรียน แล้วก็พยายามที่จะ ไม่รู้สึก กระทบต่อจิตใจอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอะ พยายามจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็รับรู้ นี่คือดีใจนะ นี่คือเรื่องเสียใจนะ แต่จะต้องอยู่ให้ได้แบบกลางๆอะ โดยการที่เก็บความรู้สึกที่ดีๆไว้กับตัวเองให้มากที่สุด เพื่อว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไร ฉันก็จะได้อยู่ได้ และฉันก็จะได้ ไปต่อ ไม่ต้องเสียอกเสียใจมาก อยากจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองให้ได้ในรูปแบบที่ว่า จะมีคนของใจก็ได้ ไม่มีคนของใจก็ได้ แต่ก่อนอาจจะนี่เลยแบบนี้8ดาบคือ พอมีความรักก็จะทุ่มเทมาก แล้วไม่เผื่อใจเลยไง เพราะที่ผ่านมาอาจจะโดนคนทำร้ายเยอะอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะทำดีสักแค่ไหนก็โดนความรักซ้ำๆซากๆที่ไม่ดี มาตอนเนี้ย คุณคิดอย่างเดียวว่าถ้าไม่ดีฉันจะรักตัวเอง ฉันจะอยู่กับครอบครัวของฉันก็ได้ ในรูปแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครจะมาขอให้เข้ามาแบบ ชัดเจนเลย เป็นความสัมพันธ์เลย จะมาเป็นแบบ เล่นๆแบบนั้นอะไม่เอานะ อย่าเข้ามาเลย ไม่อยาก อะไรด้วย นี่คือความเป็นคุณ แล้วส่วนเขาคนนั้นน่ะ เป็นคนที่ จิตใจเยือกเย็นอบอุ่น ผ่านการ คัดกรอง <laughs> ในเรื่องราวของนิสัยหรือการขัดเกลามาเรียบร้อยแล้ว อยู่ได้มีความสุขได้กับตัวเอง คล้ายๆกับคุณนั่นแหละ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ เขาไม่เคยด้อยค่าตัวเองเลยนะ และชีวิตของเขาตอนนี้ มันไปสู่จุดที่เป็น The Sun The Sun นี่ก็คือสว่างสดใสเลย แล้วเขาก็มีพลังงานบวกมากๆ พร้อมที่จะมอบให้กับผู้คนมากมายด้วย ใช่ๆพลังงานของเขาดีมากๆอ่ะเขาเป็นคนที่ อยากทำอะไรเพื่อตัวเองด้วยเพื่อสังคมหรือเพื่อ บุคคลรอบข้างคนในครอบครัวเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีหรือเขามีหน้าที่ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณพ่อแม่ของเขาหรืออะไรแบบเนี้ย ไพ่เขานี่ดีหมดเลยนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ถ้าใครได้สานสัมพันธ์ด้วย จะ เท่ากับได้คนรักที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่น เขาไม่มีข้อเสียเลยหรอ รักอิสระ อบอุ่นจริงแต่รักอิสระมากๆเขาไม่อยาก ที่จะรีบเขาเรียกว่าไงเร่งรีบมีความรักสักขนาดนั้น อยากมีเวลาอยู่กับตัวเองมากๆสบายๆ นะนี่คือสิ่งที่เขาเป็นในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวไปดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นในรูปแบบไหนนะคะ Devil มันมีการที่ผูกพันกันมากๆผูกพันกันแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็มามาหายหายแปดถ้วยเนี่ย มาไม่ปะติดปะต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่เพราะว่าด้วยตัวของเขาเนี่ยเขาจะโฟกัสในเรื่องราวของธุรกิจหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างมาก และเขาก็อยากที่จะมีความมั่นคงเยอะๆ เขามี ความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ แล้วเขาก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะไม่รีบร้อนเขาตั้งโจทย์ไว้เลย รีบร้อนไม่ได้แต่คุณไม่เคยที่จะถูกละสายตาจากเขานะไม่ว่าจะเป็นการแอบส่องหรือว่าการมองตรงๆอย่างนี้ก็ได้ เพราะเขาก็ยังมีความห่วงใยคุณน่ะเขารู้ว่าคุณน่ะ มีความไม่ค่อยโอเคกับตัวเองในบางอย่าง เขารู้ว่าบางทีอ่ะตัวคุณอ่ะมีเรื่องเสียอกเสียใจอยู่ ในใจแต่ พยายามจะฝืนแบบ ไม่แสดงออกจะไม่ท้อแท้จะไม่อ่อนแอ เขาอ่ะพยายามที่จะปลอบประโลมคุณหลายต่อหลายครั้งนะ แต่บางครั้งตัวเขาอ่ะเขาจะไม่พูดตรงๆแต่จะมีอะไรหลายอย่างที่เขาทำให้คุณได้รู้สึกว่า เขาอยากที่จะ ปกป้องคุณบ้างหรือทำอะไร support ความรู้สึกคุณบ้างให้คุณได้รู้สึกดีและก็มีกำลังใจต่อไปเนี่ย เพราะตัวเขาเคยอยู่จุดผิดหวังเสียใจเนี่ยมาก่อน แล้วมันก็เสียใจมากๆเสียใจจนกระทั่งว่าหนักหนักมากแล้วเขาพยายามฮีลตัวของเขาเองมาโดยตลอด พลังงานของเขาอ่ะเขาชัดเจนกับตัวเองนะว่าตอนนี้เขาอยากที่จะ ทำอะไรหลายอย่างให้กับคุณเลยนะเนี่ยมันขึ้นไพ่ Strength อ่ะหรือว่าถ้าไม่ได้พูดคุยกันเนี่ย บอกได้เลยว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเชื่อมโยงกับคุณถึงจะมีความแตกต่างกันมากอ่ะ แล้วเขาก็ยอมให้เพียงแค่คุณกับคนอื่นเขาก็ไม่ยอมนะในที่นี้หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือการที่คุณร้องขออะไรจากเขาเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำให้ด้วยใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่า บางครั้งอ่ะก็อยากจะรับรู้ความรู้สึกแท้ๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากช่วยให้คุณพ้นทุกข์เท่านั้นหรอ อยากทำให้คุณมีความสุขเท่านั้นหรอ มีอย่างอื่นไหม <laughs> ที่นอกเหนือจากตรงนั้นน่ะเป็นแบบ ชอบไหม ถูกชะตาหรือรักบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยคือความรู้สึก ซึ่งระยะเวลาการดีลในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มาสักระยะหนึ่งแล้ว มันก็ไม่ได้มีไพ่แย่นะไพ่ Temperance น่ะแต่ก่อนเนี้ยเขาอาจจะ พูดคุยกับคุณในลักษณะคนคุยทั่วไปแต่ตอนนี้เริ่ม มีความรู้สึกว่าเขามีใจให้กับคุณนะแล้วเขาก็ชัดเจนกับความรู้สึกแหละว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขาอะรู้สึกดีด้วยแต่ด้วยนิสัยของเขาน่ะ The Hermit จะเป็นคนเฉยๆอยู่แล้วไม่ค่อยสุงสิงกับใครพูดจานิดหน่อยรู้เรื่องเข้าใจ นะแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอ่ะเขาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วง มากมาย นอกเสียจากว่า ตัวคุณน่ะอาจจะมีการคาดหวังจากเขาว่าเขาน่าจะทำอะไรให้ดีขึ้นมากกว่านี้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แล้วก็แอบนอยในบางครั้งว่า มันได้แค่นี้จริงๆใช่ไหมคือเขาไม่ได้อยากพัฒนาหรือเปล่าเพราะ อะไรหลายอย่างเนี่ยดีหมดการพูดการคุยการช่วยเหลือ แต่ไม่ได้เห็นในเรื่องราวของการ take action ในเรื่องราวของความรักเลยอะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมันมีเซนส์บางอย่างที่เชื่อมโยงกันน่ะ จนคุณรับรู้ได้ว่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรอกเนี่ย เขาจะต้องมีใจแหละ และถ้าเขาไม่มีใจเนี่ย เราก็คงไม่ได้รับรู้หรือเราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากไปกว่านี้หรอกแต่ทีนี้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เป็นกลางหมายความว่า ไม่ลงอารมณ์ความรู้สึกมากไปกว่านี้ให้คุณได้เข้าใจว่าแค่นี้ เขาให้ได้แค่นี้แต่ทีนี้ลองไปดูจริงๆลึกๆอ่ะ เขามีอะไรติดขัดเหรอทำไมเขาจะต้องพยายามกด ความรู้สึกตัวเองหรือแสดงออก ให้น้อยกับคุณน่ะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขายังมีภาระหน้าที่อะไรหลายอย่าง ที่เขายังจะต้องทำนะแต่เขา ในใจเขาอะเขามีคุณค่อนข้างที่จะเสมอกันนั่นแสดงว่าไพ่ของความรู้สึกอะเซนส์อะ ไม่ได้โกหกหรอกว่า เขามีใจให้กับคุณ และในตอนเนี้ยนะไพ่ก็มาบอกว่าในอนาคตของคุณอะในเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้น มันจะเริ่มดีขึ้น โดยตัวเขาเนี่ยจากที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะ เขาจะทำมากขึ้น take action มากขึ้น Wheel of Fortune อะ จนทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ The World คุณจะได้นอนหลับฝันดีนะ เพราะการพูดคุยของเขา การเข้าหาของเขาจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดเป็นเพราะว่า ในช่วงเวลาหนึ่งอะที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามีการได้ห่างกันอะ เข้าใจว่าคนคนนี้ ได้นำเรื่องของคุณอะไปนึกไปคิดและคำพูดของคุณหลายอย่าง ไปตกตะกอนความคิดว่า จริงๆ สิ่งที่คุณสื่อสารกับเขาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เพราะบางครั้งคนคนนี้ เขาก็ไม่อยากหลอกตัวเอง เขาไม่อยากผิดหวังไง เขาต้องพยายามหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่า สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณกระทำให้กับเขาเนี่ย คุณกำลังสื่ออะไรหรอ เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเขาจะโฟกัสแต่งาน แล้วก็งานเยอะ แล้วก็เยอะมาก จนไม่มีเวลาที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณ สื่อบางอย่างให้อะนะ เพราะเขาคาดหวังถึงความสำเร็จไง เขาก็เลยไปโฟกัสในจุดนั้น นั่นก็คือเรื่องงาน แต่พอย้อนกลับมาใช่ไหม พอเขามีเวลาว่างหรือเขาอยู่กับตัวเอง เขา ได้ตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณพูดนั่นน่ะ ก็คือการที่คุณน่ะ แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่ดีให้กับเขา นั่นก็คือบ่งบอกว่า เขาแรกๆเขาสับสนกับตัวเองว่าจริงๆเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่พอเอาคำพูดของคุณมาประกอบกับความรู้สึกของเขามาประกอบกัน เขาเข้าใจได้ว่า สิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ตรงกับใจเขา นั่นก็คือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่เขามองไปสู่อนาคตด้วยเช่นกัน 3ไม้ ไม่ใช่ว่าแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะ เขามองไปถึงอนาคต นั่นก็คือ ความสำเร็จในสิ่งที่เขาวางไว้ ประเด็นแรกเลย และ2ก็คือการแต่งงาน4ไม้อะ นั่นก็คือภาพที่เขาอะ คิดได้ คุณอะได้เป็นตัวจริงของเขาในใจอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นณปัจจุบันในเดือนหน้าก็คือการที่เขาอาจจะยังไม่ได้ พูดตรงๆหรือแสดงออกอย่างชัดเจนมากมายว่ามันคือความรักนะ ว่าจริงๆเขาก็มีใจให้กับคุณในรูปแบบความรัก เขาจะทำให้คุณอะได้รู้บ้างนิดหน่อย แต่เอาเข้าจริงอะมันถึงเวลาที่ในอนาคตน่ะอีกไม่นานน่ะ ถ้าคุณและเขาได้คบกันน่ะ มันมีโอกาสนะ การเริ่มต้นในความสัมพันธ์น่ะ เขาอะจะค่อยๆปรับ balance ค่อยๆเข้าหาคุณ เรียนรู้คุณ พูดอะไรให้คุณได้เข้าใจไปในรูปแบบของความรักครั้งใหม่ แต่มันจะไม่หวานหรอก แต่ทิศทางนับจากเนี้ยเดือนหน้าเนี่ยมันจะดีกว่าเก่าเยอะเลย เพราะอะไรที่เขาไม่เคยทำเขาจะทำให้กับคุณ และเขาก็จะเริ่มใส่ใจคุณมากขึ้น เขาจะ take action นะ อย่างที่ถ้าแต่ก่อนเขาเคยพูดจาไม่ดีอ่ะ เขาจะพูดจาเป็นแบบถนอมน้ำใจคุณในรูปแบบเหมือนกับคนรักอ่ะ แต่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นคนรัก แต่การกระทำของเขา เขาจะทำให้คุณได้รู้ ถ้าอยู่ห่างไกลกันอ่ะ เขาจะมาแน่ๆ เพราะว่าเขาจะปิดจบในเรื่องของการที่เก็บซ่อนความรู้สึกและ มันล้นขึ้นมาเยอะ จนเขาจะต้องแสดงออกให้คุณได้ทราบ เพราะเขากลัวว่าถ้าไม่ทำเนี่ย มันทิ้งเวลาเนิ่นนานไปเนี่ย และอารมณ์ของคุณเนี่ย ถ้าบทจะตัดก็คือตัดเลย เขากลัวว่าเขาจะต้องเจ็บไง อันเนี้ยก็คือเป็นพลังงานของเดือนหน้านะ ที่เขาจะทำให้กับคุณ ลองไปดูไพ่ความรู้สึกนะคะ ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ เขาจะพูดว่ามันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอก เพราะบางอย่างการกระทำกับคำพูดของเขามันสวนทางกันนะ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังขึ้น ฉันก็หวังว่าจะเป็นคุณ เขาก็รอข้อความจากคุณหรืออะไร บางคนก็รอสายจากคุณนะ การโทร คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆ ฉันอยากบอกคุณว่าไม่มีสิ่งใดที่จะแปรเปลี่ยนความรักของฉันจากที่มีต่อคุณได้ แรกๆอ่ะ เขารู้สึกว่าไม่ควรจะไปไกลมากกว่านี้ เพราะเขายังสับสนในความรู้สึกไง ยังไม่มั่นคงกับตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ และคุณอ่ะจริงๆแล้วอ่ะจริงจังกับเขามากน้อยสักแค่ไหน ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย แต่ฉันแค่หยุดแสดงมันออกมา เห็นไหม มันไม่ใช่ คุณไม่ใช่ตัวเรื่องนะ คุณคือคนสำคัญของฉัน เนี่ย มันก็บ่งบอกอะไรได้ตั้งหลายหลายอย่างแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ปล่อยไปตามสถานการณ์ก่อน ไพ่เขาแนะนำไม่ต้องไปอินกับเขาให้เยอะ ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากไกลเกิน แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เห็นปะ จะรีบเข้ามาทำอะไรให้ดีขึ้น เปิดใจคุยกันได้นะคะ และ very soon ก็เหมือนกับ express your love แหละ playfulness ทีนี้จะมีความสนุกสนาน เพราะเขาไปฮิวตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว กลายมาเป็นความรักครั้งใหม่ คุณเหมาะสมที่จะได้ความรักจากเขา เพราะคุณเป็นคนดี และเขาก็เป็นคนดี True love เป็นรักแท้นะคะ เราเอาไพ่พี่พันตามาดูด้วยนะคะ ไพ่พี่พันตาแนะนำ ไพ่พี่พันตาจะบอกว่า เขากลัวการสูญเสียเห็นไหมเขาไม่อยากเสียคุณไป มีการเปิดไพ่ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขา ป้าพิฆเนศนำพามาความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็น True Love ไง เขามีความเป็น professional เขาอาจจะเก่งในเรื่องงานมากๆ ที่ผ่านมาเขาแค่กลัวความรักที่มันไม่จริงจัง บางครั้งเขาก็ทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ ไม่รู้ภาษีภาษาไม่อยากมีความรู้สึก แต่สุดท้ายท้ายสุดเขาเข้ามาเพื่อเรียนรู้ แล้วก็มาสอนคุณในบางอย่าง มันเป็นไพ่ของ การร่วมบุญกันน่ะ เขาอะต้องการเรียนรู้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จากคุณเริ่มต้นให้ความชัดเจนจาก justice แต่ก่อนเขาพยายามปิดกั้นตัวเองไม่ออกมานะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเขาขอโทษที่ทำแบบนั้นกับคุณ เพราะจริงๆอ่ะคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่รักที่ยืนยงแล้วก็ยืนยาว ใช่ มันเป็น True Love ไง เดี๋ยวลองเอาไพ่ เอ้ยไม่ใช่ ตัวอักษรมาดูนะคะ ตัวอักษรที่เกี่ยวข้อง United นะคะ C China D Dog K Kingdom O Auckland H ฮ่องกงนะคะ F France G Google R รัสเซีย N Norway นะคะ L London X-ray E England Q Q10 A อเมริกานะคะ เอาอันนี้มาดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อะไรซิ อะไรซิ ลัคนาราศีแล้วกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะดูได้หมดถ้าเรื่องตรง แต่อันเนี้ยก็คือ ตามแบบแผนที่จะต้องมี นะคะ อันนี้ก็คือ Pisces นะคะ ราศีมีนธาตุน้ำ สิงห์ธาตุไฟนะคะ พฤษภธาตุดิน แล้วก็ ธนูธาตุไฟ ต่อด้วยพฤศจิกธาตุน้ำนะคะ เราจะเอาไพ่อะไรมาดูอีกดีนะ ให้คุณนึกในใจไว้สัก3ข้อ แพนจะเปิดเฉลยไว้รอ ด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ 3 ข้อ ไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะคะ ข้อแรกไม่รู้ว่าคุณถามว่าอะไร ไพ่ก็จะบอกว่า listen to your intuition นะคะ ให้ลองฟังเสียงหัวใจคุณดู ask for help from other ปรึกษาคนอื่นก็ได้ แล้วก็ take action เห็นไหม เขาจะ take action แล้ว เนี่ยแหละก็คือเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ แรกๆเนี่ยก็เข้าใจว่าเขาอะยังไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจอะไรมากมาย เขากลัวความผิดหวัง เขาก็เลยแบบคิดเยอะ แล้วบางครั้งก็หนีใจตัวของเขาเองด้วย แล้วคุณก็มีความเข้าใจเขาในระดับหนึ่ง คุณก็เป็นคนที่เป็นแบบ ไม่ตามเหมือนกันนะ ก็คือรู้คุณค่าตัวเองอะ อันเนี้ยดีนะคะ ทำให้ตัวเขาอะเห็นคุณค่าของคุณอะได้มากขึ้น แล้วก็ได้ตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วอะความรักที่ดีมันก็มีอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าพอเจออะไรที่ไม่ดีแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปใช่ไหม ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาอะจะกล้า ที่จะ ลุยหน้าในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า อ่ะ แถมท้ายด้วย Secret แล้วกันนะคะ จะออกมาในทิศทางไหน Secret Card นะ ไพ่จะบอกว่า listen บางครั้งอาจจะต้องฟัง ต่างคนต่างฟัง joy ต่อไปจะสนุกสนานนะ แล้วก็ไพ่อันนี้ก็คือ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์มากขึ้นจริงๆด้วย เขาจะดูแลคุณมากขึ้น เขาจะไม่ละเลยความรู้สึกคุณหรือ ignore แบบแต่ก่อนนี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แผ่นทองพระแม่รัศมีปาพิฆเนศก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ ไพ่ข้อความแล้วก็หนังสือยังมีนะคะ สมัครเป็นสมาชิกก็ได้ ถวายดอกบัวในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ เดือนละ 1 ครั้ง จะไม่รับการโอนส่วนตัวนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยก็คือแพนพรหมยาน แล้วพรุ่งนี้นะคะ วันฮาโลวีนก็จะมีปาร์ตี้เนี่ยจัด live stream นะคะ เข้ามาดูเวลา 18:30 น.จะมีเกมให้เล่นแล้วก็มีในเรื่องราวของ การแจกของขวัญด้วยนะคะ ก็ตามนี้เลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย